ส่งความสุขในตอนเย็นอาจจะมอมแมมไปนิดนะครับอยู่โรงงานทั้งวันนะครับจัดโรงงานใหม่เตรียม audit แต่ว่าวันนี้น้องชายผมคุยกันในข้อความแล้วก็อยากได้รถคันหนึ่งแอบดีใจกับน้องด้วยน้องตอนแรกกลัวไม่ได้ถึงขั้นบนหลวงพ่อโตเราก็ทำให้น้องได้รถที่น้องอยากได้แล้วชอบมากคันนี้เพิ่งเข้ามาถ้าใครดูแลรถเพิ่งเข้ามาได้สามวันทำมาเต็มมากครับต้องบอกเลยว่านะครับคันนี้นี่ลงเวลาได้เลยอ่ะนะครับผมคือเต็มจริงไล่ข้างลูกก้านแคมเทอร์โบนี่มามาโหดมากนะครับแล้วก็ล้อช่วงล่างนี่เซ็ตมากิฟมากเป็น X Series ด้วยนะครับ X Series นะครับล้อเลอะสวยเบาะเบอะนะครับซิ่งเนี่ยครับ น้องท็อป วันนี้มารับ น้องท็อปบอกว่าน้องท็อปอยากได้มากนะครับอายุน้องน้อยมากมาจากระยองแล้วอยากได้จริงๆแล้วทักมาหาผมบอกพี่ช่วยหน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นผมเต็มที่ครับถึงไม่ทักลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาซื้อผมเต็มที่ผมพยายามเข้าไปดูให้หมดเดี๋ยวผมให้เจอกับน้องชายผมวันนี้ นี่ครับหล่อเหลาอาการเด็กหนุ่มนะครับอนาคตไกลน้องท็อปสวัสดีครับดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
แล้วไปวัดมายังครับเนี่ย
ไปแล้วครับ
ไปแล้วนะครับไปแก้บนมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปต่ออีกครับ
<laughs> น้องไปแก้บนหลวงพ่อโตมาแล้วครับแล้วก็วันนี้จะขับกลับระยองอ่ะแล้วหนูมายังไงอ่ะมาจากระยอง
มารถรถตู้ครับ
มารถตู้โอ้โหน่ารักมากครับไม่ได้ให้เราไปส่งด้วยอยากมารับอ๋อต้องมาไหว้หลวงพ่อโตอยู่แล้วก็เลยมารถตู้นะครับวันนี้นะครับได้รถถูกใจไหมพี่ถามก่อน
ถูกใจครับ
ถูกใจนะ
ครับ
ถูกใจเลยคือได้ X Series ได้อะไรแล้วลองขับแล้วด้วย
ลองแล้วครับ
คือจริงๆน้องรับรถที่สาขาหนึ่งนะครับแล้วอยากเจอ อยากเจอผมผมบอกว่าน้องมาที่โรงงานได้ไหมพอดีวันนี้ผมบู๊งานอยู่ที่โรงงานทั้งวันเลยมาจัดระบบโรงงานใหม่เพื่อที่จะทำเรื่องคุณภาพให้ดีขึ้นมืดแล้วน้องบอกอยากเจอนะครับผมขออนุญาตสัมผัสมือหน่อยครับคุยกันทางข้อความตลอดแล้วยินดีด้วย
ครับ
ดีใจด้วยจริงๆนะครับที่น้อง
ครับขอบคุณครับ
ที่น้องได้รถพี่ตี๋ยินดีด้วยนะครับก็ให้รถคันนี้เฮงๆนะครับแล้วก็ดีใจกับความฝันที่อยากได้รถไปใช้แล้วก็เป็นรถที่วัยรุ่นชอบอะครับน้องอยากได้รถที่วัยรุ่นชอบแล้วก็ทำมาดี รถนี้เป็นรถที่เราซื้อจากเจ้าของมาเจ้าของก็ให้รายละเอียดมาว่าทำอะไรบ้างเราก็ให้ฝ่ายขายเนี่ยบอกน้องท็อปไปแล้วว่าทำอะไรมาบ้าง
ครับ
น้องท็อปครับยุ่งยากไหมถามจริงๆ
ไม่ครับ ไม่นะพี่ เร็วด้วยซ้ำ
เร็วด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับแล้วก็ยินดีกับความสุขนะครับ
ครับ
ดีใจด้วยที่ได้ก่อนที่
ครับ
ดีใจกับน้องชายนะครับได้รถไปใช้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเพราะเดี๋ยวน้องต้องเดินทางกลับระยองนะครับผมบอกน้องไปแล้วว่ารถซิ่งจี้ตูดซุปเปอร์คาร์ได้เลยแต่ยกๆหน่อยเพราะเต็มจริงๆคันนี้ขับนี่หลังติดเบาะแน่นอนขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ยังเด็กหนุ่มอนาคตไกลนะครับผมให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณที่ชื่นชอบเฮียทุกคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันผมก็เป็นกำลังใจให้ท็อปนะครับให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตเช่นกัน
ครับ ครับ
นะครับให้มีแต่ความโชคดีนะครับขอบคุณน้องท็อปมากครับฝากอะไรสักนิดนึงไหมครับ
ก็ฝากนะครับสำหรับใครที่อยากออกนะครับ ก็อย่ารอเวลาครับ ก็มาเลยครับ รู้แน่นอนจบครับผม
โอ้โหขอบคุณน้องท็อปครับขอบคุณอีกครั้งพูดได้ชัดเจนมาก สวัสดีครับ ผมฝากช่องทาง TikTok นะครับ ตี๋ร้อยเดียว และ YouTube ตี๋ร้อยเดียว ไว้กับ เอฟ ซี แฟนเพจและลูกค้าทุกท่านฝากกดติดตาม กดหัวใจกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เราอยากเพิ่มช่องทางนี้ให้ลูกค้าได้เข้าถึง และ สอง ช่องทางนี้เป็น สอง ช่องทางที่เราจะปล่อยคลิปรถสวยๆ รถใหม่ๆ หรือคลิปต่างๆ ลงไปก่อน ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ รักและเอ็นดูตี๋ฝากด้วยนะครับ สอง ช่องทางนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ